สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้ช่องน้องชมพู่พระบ้านราคาถูก EP พิเศษ EP 2 นะคะพี่ๆค่ะวันนี้น้องก็ได้มีพระหลากหลายมาฝากพี่ๆกันเหมือนเดิมนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องนะคะพี่วันนี้น้องก็มีมาฝากพี่ๆทั้งหมด 46 รายการเลยนะคะ ดูให้ชอบดูให้ชัดก่อนที่จะโทรมาปิดกับน้องนะคะสำหรับช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปเหมือนเดิมเลยนะคะ พี่ๆค่ะมาชมกันที่หมายเลขที่ 1 เลยค่ะ หมายเลขที่ 1 จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ พี่ๆค่ะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์เข้าหาน้องได้นะคะ องค์ละ 200 บาทหมดทุกองค์เลยนะคะ พี่ๆค่ะบอก EP และหมายเลขน้องให้ถูกต้องนะคะ EP นี้เป็น EP พิเศษ EP 2 นะคะ หมายเลขต่อไปค่ะ หมายเลขที่2นะคะ พี่ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังค่ะ แต่ละองค์แต่ละหมายเลขเนื้อแตกต่างกันนะคะ พี่ๆค่ะชอบแบบหมายเลขที่เท่าไหร่นะคะ พี่ๆสามารถแคปรูปส่งในแชทให้น้องได้นะคะ พี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่3นะคะ รายการที่3ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ พี่ๆค่ะอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์เข้าหาน้องเหมือนเดิมนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนแอดไลน์ไม่เป็นกดไปที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้นะคะ น้องจะปักลิงก์ไลน์ไว้ให้ทุกๆคลิปเลยนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่4นะคะ พี่ๆขาจะเป็นสมเด็จวัดระฆังเช่นกันนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่ถามน้องว่ารับประกันพระไหมนะคะ น้องไม่สามารถรับประกันให้ได้นะคะ พี่ๆขาเพราะน้องเองก็ดูพระไม่เป็นเช่นกันนะคะ ให้พี่ๆดูและพิจารณาเอาเองนะคะ พี่มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม60 บาทค่ะ พี่ๆท่านไหนสะดวกโอนน้องจัดส่งของให้ฟรีเลยนะคะ รายการต่อไปค่ะ พี่ๆค่ะเป็นรายการที่5นะคะ จะเป็นสมเด็จวัดระฆังเช่นกันนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ก็จะเป็นรายการที่6นะคะ เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ สนใจปิดกับน้องได้นะคะ องค์ละ200 บาทหมดทุกองค์เลยนะคะ พี่ๆคนไหนไม่มีไลน์ก็โทรเบอร์มาหาน้องบอก ที่อยู่ให้ชัดเจนนะคะ พี่ๆขาแล้วก็ขอให้พร้อมรับของก่อนจริงๆนะคะ ค่อยสั่งกับน้องนะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่7นะคะ พี่ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ200 บาทคุ้มมากๆเลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม60 บาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่8นะคะ พี่ๆขาจะเป็นสมเด็จวัดระฆังเช่นกันนะคะ ชอบหมายเลขที่เท่าไหร่สามารถปิดกับน้องได้นะคะ รายการต่อไปค่ะพี่จะเป็นรายการที่9นะคะ จะเป็นชินราชนะคะพี่ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์เข้าหาน้องได้นะคะเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะคะพี่ๆค่ะยังไม่เช่าไม่ซื้อไม่ว่านะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะถ้าพี่ๆคนไหนกดแล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่10นะคะพี่ก็จะเป็นกิ่ง ไม่ทราบพระเลยนะคะพี่แล้วก็ไม่ทราบที่ด้วยนะคะ รายการต่อไปนะคะรายการที่11นะคะพี่เป็นปิดตาหลวงปู่โตะนะคะ นี่นะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์เข้าหาน้องได้นะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่12นะคะจะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ
จะให้มันนั่งยืนนั่นเอง
นี่นะคะพี่
แต่มันยืนดีๆดิมันไม่ค่อยอยู่ มันอยู่ที่นั่นเดี๋ยว
นี่นะคะพี่ๆค่ะรายการต่อไปค่ะรายการ13นะคะน้องก็ไม่ทราบที่นะคะเป็นพระกิ่งนะคะ นี่นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่14นะคะพี่ก็จะเป็นนางพญาค่ะพี่ๆค่ะ200 บาทหมดทุกองค์เลยนะคะพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม60 บาทค่ะพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนน้องจัดส่งของให้ฟรีเลยนะคะพี่ๆไม่ต้องกลัวว่าจะได้ของช้าเลยนะคะเพราะว่าน้องจะส่งของทุกวันเลยนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่ยังไม่เคยสั่งช่องน้องลองเปิดใจสั่งได้นะคะพี่รับรองตรงปกแน่นอนค่ะรายการต่อไปนะคะรายการที่15นะคะเป็นหลวงพ่อเงินดอนยายหอมนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่16ค่ะพี่ หลวงพ่อเจียมนะคะถ้าน้องอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆขาไม่ค่อยทราบพระเลยนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่15นะคะ จะเป็นหลวงพ่อทองสุขนะคะพี่องค์ละ200 บาทหมดทุกองค์เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการ18นะคะเป็นเหรียญทรงผนวดนะคะ พี่ๆคนไหนชอบหมายเลขที่เท่าไหร่นะคะบอก EP และหมายเลขน้องให้ถูกต้องนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่19นะคะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่20นะคะไม่ทราบพระเลยนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะเป็นหมายเลขที่21เป็นวัดเงินคลองเตยนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการที่22เป็นนางพญาอีก1องค์นะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่23นะคะเป็นชินราชนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่24นะคะเป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะ นี่นะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่25นะคะไม่ทราบพระนะคะเป็นชินเงินแต่ว่าน้องไม่ทราบพระนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่รายการที่26นะคะจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะถ้าพี่ๆคนไหนกดแล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่รายการต่อไปค่ะรายการที่27นะคะพี่ จะเป็นพิมพ์ น่าจะเป็นพิมพ์นิยมค่ะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์เข้าหาน้องได้นะคะรายการต่อไปรายการที่28นะคะพี่ เป็นรุ่นปืนแตกนะคะ หมายเลขต่อไปค่ะหมายเลขที่29นะคะ หลวงปู่บัวทอง น่าจะใช่นะคะพี่แต่น้องไม่ทราบว่าที่ไหนเหมือนกันนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่30นะคะน้องไม่ทราบพระนะคะ แต่ว่าเป็นสองหน้าแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่31นะคะ จะเป็นหลวงพ่อรวยนะคะพี่วัดตะโกนะ ใต้ฐานค่ะ200 บาทหมดทุกองค์เลยนะคะพี่ๆขาดูให้ชอบดูให้ชัดก่อนที่จะโทรมาปิดกับน้องนะคะรายการต่อไปรายการที่32ค่ะ ไม่ทราบพระเหมือนเดิมนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการ33นะคะ หลวงพ่อบุญนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่34นะคะเป็นปิดตาน้องไม่ทราบที่เช่นกันนะคะ รายการต่อไปนะคะพี่รายการที่35นะคะเป็นพระเปิมนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่36นะคะเป็นสมเด็จปู่ภูนะคะอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมองค์ไหนนะคะบอกน้องชมพู่ให้ถูกต้องนะคะพี่ๆขา นี่นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่37นะคะพี่เป็นกรมหลวงชุมพรนะคะ องค์นี้เลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานเลยนะคะพี่ๆขา นี่นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่38เป็นพระนอนนะคะ องค์ละ200 บาทหมดทุกองค์เลยนะคะพี่ๆค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม60 บาทนะคะพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนน้องจัดส่งของให้ฟรีเลยค่ะรายการต่อไปนะคะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่39นะคะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะ นี่นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่40นะคะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่41เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่42นะคะน้องไม่ทราบพระนะคะ นี่นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่43นะคะเป็นขุนแผนบ้านกลางนะคะพี่ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์เข้าหาน้องได้นะคะ รายการต่อไปรายการไม่ใช่ค่ะรายการที่44นะคะเป็นขุนแผนเคลือบนะคะองค์นี้เลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานเลยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่45เป็นวัดพับนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นรายการสุดท้ายรายการที่46นะคะเป็นศิวลีนะคะพี่ไม่ทราบที่นะคะ ก็หมดแล้วนะคะพี่ๆค่ะสำหรับ EP พิเศษ EP 2 นี้นะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เปิดเข้ามาชมคลิปน้องด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาอุดหนุนน้องด้วยนะคะสำหรับ EP พิเศษ 2 นี้นะคะ น้องก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ